ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปปิดวาล์วแอมโมเนียที่รั่วจากโรงงานอาหารแช่แข็งสำเร็จแล้ว แต่ก็ยังมีสารตกค้างอยู่ในระบบ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ใช้สเปรย์น้ำพ่นเพื่อลดระดับความเข้มข้นของแอมโมเนียลง
นี่มันโรงงานคุณโรมนี่คะ
จากจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นั้นยังมีกลิ่นของแอมโมเนียกระจายอยู่รอบบริเวณ รวมไปถึงต้องอพยพชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบไปอยู่ที่วัดชั่วคราว โดยมีทีมแพทย์ของโรงพยาบาลระนองเข้าสังเกตการณ์เพราะอาจมีผู้ได้รับผลข้างเคียงจากการสูดดมก๊าซแอมโมเนียเข้าไป คาดการความเสียหายไม่น่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แบบนี้คุณโรมแย่แน่เลยค่ะ ในหัว
เทียนจะไปไหน
ปล่อยค่ะ เทียนจะไปช่วยนายหัว
พี่ให้เทียนไปไม่ได้หรอก เทียนไปเทียนก็ช่วยพี่โรมไม่ได้
แต่ว่า
มันสูญเสียสินค้า แถมยังจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายด้วยครับ
ดี มันจะได้รู้ว่ามันไม่ควรจะมายะโสโอหังกับคนอย่างฉัน ตอนนี้ฉันก็แค่นั่งรอให้มันคลานมาคุกเข่าอ้อนวอนฉัน คงอีกไม่นานหรอก เออ ไอ้พาด แล้วไอ้คนงานนั่นล่ะ แกดูแลมันยังไง
ผมส่งคนไปเยี่ยมมันแล้วครับ
เสร็จแล้วจ้ะ นายหัว
ฉันเอง ทำหน้าตกใจอย่างกับเห็นผี
เปล่าเปล่าเปล่าจ้ะพอดีฉันกำลังเก็บกวาดบ้านไม่นึกว่านายหัวจะมา
นายแมนอยู่ไหม
ไม่อยู่จ้ะ ไปไปไปเยี่ยมแม่ที่ชัยภูมิแม่มันไม่สบายจ้ะ
ไปนานหรือยัง
ไปหลายวันแล้วจ้ะ
ถ้านายแมนกลับมา ฝากบอกด้วยให้ติดต่อฉันด่วน ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
จ้ะนายหัว
ไอ้แมน ปืน เฮ้ย โอ้ยไปเว้ย
นายแมน นายแมน
ได้ ได้หัว
แข็งใจไว้ก่อนนะ ฉันจะพาไปโรงพยาบาล
พวกมัน จ้างผมทำ
เรื่องเปิดวาล์วแอมโมเนียที่โรงงานใช่ไหม
มัน เป็นคนกรุงเทพ ผม ได้ รูปหมดไว้
ไม่ต้องพูดแล้วไปโรงพยาบาลด้วยกันก่อน
แก้วเป็นมะเร็ง ผมต้องทำ ยกโทษให้ผมด้วย ได้
นายแมน นายแมน ลูกน้องไอ้กมลทัศน์ ที่แท้ก็เป็นฝีมือแกจริงๆด้วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ